คืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออยาก
เฮ้ยเรือล่มไปดูนักข่าวด้วย ไอ้แนนไอ้แนนไอ้แนน แนนนักข่าว ดูเด็กคนครบไหม ใส่ชูชีพอยู่ใส่ชูชีพอยู่
โอ้ยโอ้ยตายตายลงเงินขึ้นขึ้นลงเงิน ระวังระวัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย